สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ Hello everyone, today gonna have pizza, bread pizza, easy to cook. มาด้วยจ้าสำบายดีพี่น้อง มาข้อกับมาพ่อกันกับปอบคือเก่าจ้ะ <laughs> มาด้วยจ้ามากินขนมปังพิซซ่าจ้า ขนมปังพิซซ่าเด้อ มากินแซ่บๆมากันอาหารว่างจ้า อาหารว่างเด้อมาเด้อจ้ามากินน้ำกัน โอ้ ยืดมากเลยพิซซ่า อืมแซ่บอร่อย ขนมปังพิซซ่าจ้ะพี่น้อง ทำอาหารว่างกิน ตอนนี้ว่างไม่ได้ทำอะไรก็มาทำอาหารว่างกิน พบเจอกันช่วงเย็นนะคะ ชีสอร่อยมากเลย เค็มๆมันๆ หวานนิดๆเปรี้ยวนิดๆเค็มๆมันๆ พิซซ่าจ้า Hello 大家好，今日你食麵包披薩，自己整個麵包披薩。ทำง่ายๆจากขนมปังพิซซ่า พอดีว่าที่บ้านมีขนมปังมีเครื่องครบ ก็เลยทำกิน ที่บ้านนะมีอะไรของกินเยอะแยะพี่น้องเอ้ยไม่ว่าจะเป็นอาหารอีสานอาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่งอยากอยากกินก็ทำกิน อืมอร่อยมาก ขนมปังพิซซ่าจ้า I make myself bread pizza. So easy. กินแล้วหมดแล้วหนึ่งชิ้น ทำทั้งหมดสี่ชิ้น แซ่บจ้าพี่น้องมาเด้อ กินชีสแล้วทำให้ผิวดีจ้ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่มีแดดเลยวันนี้ แซ่บจ้า ไม่อร่อยก็คงไม่กินหรอกนะ 如果唔好食我就唔食噶啦。整好簡單啦，大家早餐又得啦，餡炸又得啦。好食啊！พ้อกันยามแลงคือเก่าจ้า ตอนนี้อากาศตอนนี้เย็นแล้วจ้ะ ตะวันตกดินแล้ว อืม ร้อน สำหรับที่คนที่ เข้ามาดูให้กำลังใจนะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ 多謝大家收睇啊，錢雞仔啊，撳 like 撳分享啊，撳訂閱俾我，多謝晒啦吓。好普通嘅啫， <laughs> 普通師奶做普通嘢嘅吓，普通人係做普通嘢㗎啦吓。得啖笑。 <laughs> คนที่รู้จักนะเขาดูคลิปก็บอก คลิปเธอเนี่ย ดูว่าเชยคลิปเธอนะเชยเขาบอกไม่เหมือนชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาทำคลิปน่าดู ก็ทำคลิปเลยคลิปไม่น่าดู คลิปทำกับข้าวก็เชยเชย ฉันคืออ่าตั้งใจจะทำแบบว่า คลิปทำกับข้าวนี่จะทำอะไรแบบง่ายๆทำแบบให้เขาเข้าใจง่ายๆ เข้าใจง่ายไว้เวลาทำก็ทำเร็วๆจ้ะไม่ต้องไปดูนานไม่ไม่ต้องไปดูวิธีการล้าง วิธีการล้างปลาล้างปูล้างกุ้งล้างอะไรไม่ต้องไปดูวิธีนั้น ไม่ต้องไปดูวิธีหั่นไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นแค่พูดและอธิบายให้เขาฟังเขาก็คนคนเขาก็ฉลาดนะนะคนเขาก็เข้าใจแล้วพูดนิดๆหน่อยๆเขาเข้าใจแล้ว มันจะได้ไม่เสียเวลาดูนานเนอะชอบทำอะไรที่มันง่ายๆเข้าใจง่ายๆ เวลาทำออกมาแล้วก็โอเค我煮餸咧啊，拍片煮餸咧啊，好容易個明白啊，唔使唔使走去影呢個誒洗菜洗肉洗蝦洗蟹嗰啲過程唔使洗唔使洗俾，我就唔拍呢啲㗎啦，因為太嘥時間啦。我中意咧簡簡單單整齊好晒啲嘢咧，跟住就炒啦，就煮啦，咁樣就比較簡單啲啦嚇。就睇就唔會咁悶啦。誒誒睇太耐啊，洗嘢啦，洗得咁耐，我有時啊睇人哋，人哋誒洗嘢啊，劏蟹啊，乜乜物物啊，其實都有用嘅，但係個片咧就會太長啦，就會太長啦，我就唔中意。我中意啊講啊解釋俾大家聽咧，就會啊好容易嘅明白啦，唔使咁唔使咁煩啊，唔使咁煩。或者我第日我廚房咧就係好細嘅，唔能做嘅咁多啊個情況俾大家睇㗎啦。啊，เพราะว่า ห้องครัวที่บ้านเนี่ยเล็ก เราจะถ่ายทำทุกอย่างในการที่จะทำกับข้าวเราต้องไปล้างผักล้างหญ้าต้องไปอ่าล้างปรุงล้างปลาทำอย่างงู้นแล่อย่างงู้นถอดเกล็ดอย่างนี้เอามาให้ดูแบบนั้นแล้วมันมันทำไม่ได้จ้ะเพราะว่าห้องครัวนี่มันเล็ก มันจะถ่ายทำมันจะทำไม่ได้เพราะว่าทำแค่คนเดียวไม่มีคนช่วยทำนะคะไม่มีคนช่วยทำเพราะว่าต้องถ่ายเองพอดีว่า อ่าห้องครัวเนี่ยมันเล็กมันไม่มีที่จะถ่ายให้ดูและแบบเอารวบๆเอาง่ายๆไปเลยวิธีการทำกับข้าวนี้ก็จะเป็นง่ายๆอะไรที่เข้าใจง่าย เวลาทำออกมาแล้วจะได้ไม่ดูนานดูนานแล้วมันก็จะเบื่อนะดูนานบางทีบางคนชอบชอบดูนานบางคนนะบางคนชอบดูคลิปนะทำกับข้าวนะชอบดูนานชอบดูวิธีต่างๆอ่าต่างๆนานาชอบดูจนจบ วิธีการอ่าล้างผักล้างหญ้าวิธีการ อ่าแล่ปลาทำกุ้งปูปลาอะไรก็แล้วแต่จะดูแบบนั้นจะชอบดูบางคนก็ชอบดูแบบนั้นนะสำหรับคนจีนนะเขาจะชอบดูแบบนั้นนะ สำหรับคนจีนแล้วก็จะชอบดูวิธีการอ่าทำปูทำยังไง เอาไว้เพราะว่าที่บ้านเนี้ยห้องครัวมันเล็กมันจะถ่ายทำอะไรให้ดูเยอะแยะอะไรไม่ได้ต้องเป็นอะไรแบบรวบๆแล้วง่ายๆแล้วเวลาทำผัดผัดทีเดียวก็โอเคเรามาอธิบายทีหลังเนี่ย เอ่อเข้าใจง่ายแบบว่าทำให้เข้าใจง่ายๆคือคือดูแล้วมันไม่ยุ่งยากไงดูแล้วมันง่ายนะเออฉันทำกับข้าวฉันง่ายนะไม่ต้องไปทำเมนูในนี่ให้ดูเสียเวลามันเสียเวลานะบางที บางทีมันเสียเวลาจ้ะเพราะ อาจจะบางทีอาจจะคิดว่า อาจจะทำให้ดูก็ได้เดี๋ยวต้องดูก่อนแล้วต้องดูก่อนว่ามีที่ มีที่ว่างไหมเวลาทำปูเนี่ยทำยังไง เออทำปูทำยังไงล้างยังไงล้างให้สะอาดทำยังไงวิธีแล่ปลาทำปลาทำยังไงก็อาจจะทำให้ดูก็ได้เอาไว้แล้วแล้วแล้วแต่นะคะเพราะว่าบอกไว้ก่อนว่าห้องครัวเนี่ยมันเป็นห้องครัวเล็กๆมันไม่มีไม่มีที่จะวางกล้อง มันไม่มีที่จะวางกล้องนะ 我我屋企咧就好細嘅，廚房就好細嘅，我就唔能夠咧拍啊每一個程俾大家睇，因為咧冇地方俾我放嗰啲誒啊相機啦嚇，放啊放啊拍俾大家睇就唔夠個地方，地方好細嘅啫，嗱我我盡量啦，第日啦，第日諗諗個辦法啦，諗個辦法睇啊啊點樣先可以整得多啲俾大家睇，每一個程整多啲啊，俾大家睇啦。好啦，今日再見啦，วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่จ้า เอาไว้พ่อกับกบน้อยใหม่ด้วยจ้าเอาไว้เอาไว้วันหลังก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดู ต้องต้องไปหามุมกล้องก่อนว่ามุมไหนที่ว่าเราถ่ายได้เราก็จะทำเพราะว่าห้องครัวเล็กมากเล็กๆมากๆเลยมันยืนได้แค่คนเดียวอ่ะนะห้องครัวก็รู้อยู่ว่าห้องครัวบ้านคนฮ่องกงเนี่ยมันเล็กมากๆเลยจ้ะจะหาจะหามุมที่ถ่ายให้ดูมันก็ มันก็ถ่ายไม่ได้นะจ๊ะมันถ่ายไม่ได้มันหามันหามุมกล้องมันหายาก จะถ่ายให้ดูก็เอียงเอียงอย่างเงี้ยเอียงเอียงมุมกล้องใช้เฉพาะมุมกล้องที่เอียงเอียงอย่างเงี้ยบางทีถ่ายไปถ่ายไปถ่ายมาก็มุมเดิมมุมเดิมนั่นแหละไม่มีมุมไหนที่ ไม่มีมุมอะไรที่ถ่ายให้ดูนะก็มีแบบเดิมๆที่ถ่ายให้ดูละจ้า จ้าไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่จ้าแค่นี้ละจ้าไปละจ้าบ๊ายบาย